สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาพระสมเด็จโพเก้าใบ ซึ่งเป็นยอดฮิตของพระสมเด็จของชุดโพเก้าใบนะครับ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าแบบนี้นะครับก็มีนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ เอามาดูชมกันใกล้ๆนะครับ นี่เลยนี่เลยถ้าไปเจอแบบนี้ก็โอเคนะครับ ส่วนมวลสารก็คงจะไม่ต้องพูดถึงแล้ว เพราะว่าไปดูในได้หลายคลิปก็ได้นะครับ ว่ามีมวลสารอะไร นะ ภาพนี้คลิปนี้ก็จะให้ดูประมาณว่าแบบนี้หน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ นะแบบนี้ก็มีนี่ แม่พระธรณีบีบมวยผมนะครับ แต่สีจะออกดำๆซะหน่อยสีแปลกๆไม่จะสีอะไรดีเลยมองไม่ค่อยชัดเนาะ อ่าอันนี้คือ โพเก้านะครับ สมเด็จโพเก้าใบ <coughs> สมเด็จโพเก้าใบนะครับ ซึ่งหายาก ราคาแพงนะครับ องค์นี้ตกตกสองล้านเลยอะนะครับ เอออันนี้สร้างโน่นนะ อยู่ที่อะไรอะพศอะไรอะ ห้าร้อยสิบสามนะพศสิบสามนะรุ่นแรกๆเลยเนี่ยนะรุ่นแรกๆเออก็ทำนานแล้วนะครับ รุ่นแรกๆพศประมาณสิบสามนะครับ เออสิบสามนะครับ อยากจะให้ดูว่าแบบนี้ก็มีนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ส่วนดูรายละเอียดไปคลิปอื่นนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็มี สำหรับโพเก้า นะครับ มีใครมีแล้ว พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาล ใครมีแล้วก็บ้านไหนมีก็ร่มเย็นกันทั้งบ้าน คืออยู่สุขสบายประมาณนี้ครับส่วนมวลสารก็การปลุกเสกนี่ก็ดูได้หลายคลิปแล้วก็คงสบายแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่ที่เคยรับทราบรับรู้แล้ว ถ้าดูได้หลายคลิปก็เรื่องเรื่องเนื้อหา ในเรื่องเนื้อหามวลสารการเสก นะก็โอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ก็รับทราบนี่เอามาเอาภาพมาให้ชมกันเฉยๆก็น่าจะ พอใจนะครับสำหรับคนไหนที่เคยติดตามมาตลอดเนี่ยครับอยากจะให้ดูว่าภาพลักษณะแบบนี้ก็มีของ พระสมเด็จโพเก้าใบยอดฮิตราคาแพง นะครับ พอคอกับโน่นเลยอ่ะแหวกม่านกับ อะไรอ่ะเนื้อโลหะนะเนื้ออัลปาก้าคือหนุมานนะนะ อืมเหรียญโล่ <coughs> หนุมาน นะหลังหลังหนุมานนะครับเนี่ยฮิตพอกันเลยครับให้ดูว่าแบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงมวลสารไม่ต้องพูดถึงแล้ว ดูคลิปอื่นเอาเอาเอาดูสีสันแล้วกัน เพราะว่าบางคนไปเจอสีสันแบบนี้แล้วคิดว่ามันไม่ใช่ที่จริงใช่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าภาพจริงๆเขาก็ไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว นะมันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับนะ เพราะฉะนั้นให้ เอฟ ซี ได้ดูได้รู้ได้เห็น เผื่อว่ามีหรือว่าไปเจอก็จะได้เอาไว้ได้นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ มีอะไรดีๆ หรือว่าวันไหนที่จะให้ เอฟ ซี ได้มีโอกาสได้เช่าหา แบ่งปันก็ เอฟ ซี ก็จะได้รู้นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกคน โชคดีนะครับ